สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสายพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2567 พบกับชินมรดกพระเครื่อง EP 8 นะครับผม ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ 0931123864 0931123864 ID Line ชินชา 17 นะครับ วันนี้เช่นเคยครับ วันนี้ผมได้ไปหาพระสวยๆ เก่าๆ เนื้อแห้งๆ งดงามมากวันนี้นะครับ งดงามมากจริงๆ นะครับ วันนี้รับรองถูกใจพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านแน่นอนนะครับ เริ่มจากรายการที่ 1 เลยนะครับ รายการที่ 1 จัดว่า สวยงามมากนะครับ สมเด็จ เนื้อแห้งๆนะครับ ฐานคมชัด คราบสมดุลมวลสารเต็มองค์นะครับ ซุ้มชัดเจน ซุ้มชัดเจนนะครับ ด้านหลังคราบไข่ ที่สำคัญ ฝังตะกรุดไว้ด้วยนะครับ ฝังตะกรุดไว้ด้วย วันนี้ราคาเบาๆเช่นเดิมครับ ราคาเบาๆเช่นเดิม 200 บาททุกองค์นะครับ 200 บาททุกองค์ จัดส่งฟรีนะครับ บริการจัดส่งฟรี แล้วก็ยังมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าจะได้ของตรงปกแน่นอนนะครับ องค์นี้สวยมากเลยจริงๆผมเลยจัดให้อยู่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับหนึ่งของวันนี้เลยนะ ทั้งสวยทั้งพุทธคุณทั้งความขลังนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังเป็นคราบไข่มวลสารฝังตะกรุดด้วย นี่นะครับ ชัดๆแบบนี้นะสวยงามมาก เนื้อแห้งๆนะครับ เนื้อแห้งๆมาก รายการที่ 1 นะครับ แคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ถ้าสนใจ หรือทุกๆท่านอยากจะดูภาพเพิ่มเติมนะครับ ทักมาทางไลน์ได้เช่นกันนะครับ ผมจะนำภาพเพิ่มเติมสวยๆ ให้ท่านดูทุกมุมนะครับผม รายการที่ 2 พระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับเก่าธรรมชาตินะเก่าธรรมชาติ เก่าธรรมชาตินะครับ ซุ้มชัดเจนนะครับ ฐานชัดเจนนะครับ เนื้อแห้งๆนะ เนื้อแห้งๆ ด้านข้างเต็มไปด้วยมวลสารนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ คราบไข่และมวลสารครับผม รายการที่2ผ่านไป วันนี้มีแต่สวยๆนะครับวันนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ครับคัดมาแต่สวยๆเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ รายการที่3ครับ นี่ ลูกทรงลูกทรง สวยงามสวยแบบธรรมชาตินะครับรูปทรงสวยแบบธรรมชาติ นะครับลูกค้า นี่ครับมวลสารเนื้อผ้ามีแต่มวลสาร นะครับ ด้านข้าง ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับ ข้างหลังเป็นคลื่นเป็นเส้นเป็นคลื่นเป็นรอนแบบนี้นะครับ ตัวพระมีความเก่า สวยดูขลังนะครับ ดูขลังนะครับ ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ จัดได้เลยนะครับแคปได้เลยนะครับรายการที่3ต่อไปรายการที่4ครับรายการที่4รายการที่4นี่ วันนี้บอกตรงๆว่าผมคัดมาแต่สวยๆนะครับ เพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนี่ ได้ถูกใจกันเลยทีเดียว นี่ดูเนื้อความเก่านะครับ ดูเนื้อของความเก่า ด้านข้างนะ คราบไข่มวลสารนะด้านหลังเช่นกันคราบไข่มวลสาร เต็มๆนะครับ เก่าแบบธรรมชาตินะ เก่าแบบธรรมชาตินะครับ ใครสนใจปิดได้นะครับ สนใจปิดได้นะครับ รายการที่4ต่อไปรายการที่5รายการที่5องค์นี้ชัดเจนนะครับ หน้ากลมนะครับ เกศชนซุ้มนะครับซุ้มสวยงามนะครับ มวลสารเต็มองค์นะครับ ฐานชัดเจนนะครับ ด้านข้างเต็มไปด้วยมวลสาร เช่นเดียวกันนะครับ ข้างหลังก็ทั้งคราบไข่และมวลสารเช่นเดียวกันครับ นี่นะครับด้านข้างเป็นอย่างนี้นะองค์พระมีความสมบูรณ์นะครับ ปิดในราคา200 บาททุกองค์นะครับ200 บาททุกองค์นะครับ มีบริการส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจนี่แคปหน้าจอแล้วส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับหรือโทรมาตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ ผมรับทุกสายนะครับผมรับทุกสายอ่านทุกไลน์นะครับ ต่อไปรายการที่6ครับ องค์นี้รายการที่6ครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้น นะครับวันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม หน้ากลมนะครับหน้ากลม อกครุฑนะครับ ซุ้มโค้งสวยงามนะครับฐานชัดเจนครับ เนื้อมวลสาร ชัดเจนครับ ดูด้านข้างนะครับ สมดุลมวลสารทั้งนั้นเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นคราบไข่ แบบนี้เลยนะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผม สนใจองค์นี้รายการที่6นะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่7รายการที่7ครับ สวยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ ดูความเก่าความขลังขององค์นี้นะครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึง เต็มองค์เต็มองค์แน่นอนนะครับ มวลสารเต็มแน่นขนาดนี้นะครับ ใครชอบแนวนี้นะครับองค์นี้ปิดได้เลยนะครับ200 บาทนะครับ200 บาทเช่นเดียวกันนะครับข้างหลังเป็นคราบไข่แบบนี้นะ เป็นคราบไข่แบบนี้นะ สวยงามนะครับ ต่อไปรายการที่8ครับ รายการที่8องค์นี้ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ องค์นี้ไม่ใหญ่มากนะ เท่านิ้วโป้งพอดี นะครับองค์นี้ไม่ใหญ่มากเหมาะกับการขึ้นคอ สวยงาม นี่นะครับ เศียรกลมอกครุฑนะครับ เนื้อพระมีการแตกลายเป็นธรรมชาติของมวลสารนะครับ ซุ้มโค้งสวยงามครับฐานชัดเจนนะครับ นี่ ด้านข้างเต็มไปด้วยมวลสารนะครับ ด้านหลังนี่คราบไข่ตามธรรมชาตินะครับเนื้อพระมีความแข็ง นะครับ มีความแข็งเก่า ดูเก่ามากนะครับ สนใจองค์นี้รายการที่8ครับ รายการที่8แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่9ครับผม นี่ผมบอกว่าวันนี้ไม่แต่สวยๆองค์นี้พิมพ์ชัดครับพิมพ์ชัดมากฐานชัดเจนองค์พระมีความชัดเจนพิมพ์ชัด นะครับซุ้มสวยงาม ไม่มีแตกหักนะครับ มวลสารเต็มองค์นะครับมวลสารเต็มองค์นะครับ ด้านข้าง ครับผม ด้านหลังมีการแตกลาย เป็นเนื้อที่สวยงามแบบธรรมชาตินะครับ แตกลายแบบธรรมชาตินะ ครับคราบไขมวลสารทั้งนั้นเลย นี่ มวลสารทั้งนั้นเลยครับ สวยงามครับองค์นี้ สนใจองค์นี้รายการที่9ครับแคปหน้าจอได้เลยครับ ต่อไป รายการที่10องค์นี้ผมบอกเลย วันนี้ผมก็ชอบองค์นี้นะ สวยมาก ด้านข้างซุ้มนะครับรอบซุ้มมีการลงรักนะครับลงรักทองรักดำนะครับ เพิ่มความขลังให้กับองค์พระนะครับ เนื้อพระมีความสวยงาม นะครับเนื้อพระมีความสวยงามแตกลายแตกแบบธรรมชาตินะครับลายแบบธรรมชาติเลย นี่นะครับ ไม่มีแตกหักนะครับองค์นี้สมบูรณ์นะครับตัวเนื้อผ้ามีความแข็งแรงนะครับมีความแข็ง นะครับ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยครับด้านข้างนี่ ดูครับลงรักทองรักดำนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ สวยมากครับสวยมาก องค์นี้ดูแล้วขลังดีนะครับขลังดีมากเลย สนใจปิดได้นะครับปิดได้นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับ ต่อไปรายการที่11ครับ วันนี้คัดมาแต่สวยๆจริงๆครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับองค์ที่11นะครับ เกศชนซุ้มนะครับ เนื้อพระมีความเก่านะครับ ตัวองค์พระนี่มีความแข็งแกร่งนะครับมีความแกร่ง นะครับ ฐานชัดเจนนะครับ หน้ากลมนะครับเกศชนซุ้ม เนื้อแห้งๆแห้งๆแบบนี้เลยนะ ดูชัดๆนะครับดูชัดๆมวลสารชัดเจนนะครับ นี่ คราบไคลตามกาลเวลาครับผม รายการนี้รายการที่ 11 นะครับ สนใจแคปได้นะครับ ต่อไปรายการที่ 12 รายการที่ 12 พระสมเด็จหน้ากลมนะครับ หน้ากลมนะครับ อกล่องนะครับ อกเป็นร่องแบบนี้นะ ซุ้มสวยงามครับ เกศชนซุ้มพอดี มวลสารเต็มองค์นะครับ องค์นี้ อันนี้เกิดจากคราบไคลตามธรรมชาตินะครับ คราบไคลของมวลสารนะ ที่ได้ตกผลึกอยู่ด้านหลัง แน่นๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับองค์นี้ วันนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ รายการที่ 11 ผ่านไปนะครับ 12 ผ่านไปนะครับ 12 ผ่านไปนะ ต่อไปรายการที่ 13วันนี้มีแต่สวยๆจริงๆเลยนะครับเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ วันนี้ไม่ควรพลาดนะ ผมคัดมาแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ทั้งสวยทั้งเก่านะครับ ตำหนิรอยแตกรอยหักไม่มีนะครับ มีแต่เนื้อที่เป็นการแตกรายงานโดยธรรมชาตินะครับ องค์นี้ซุ้มสวยงามมากนะครับ ทุกท่านสังเกตนะครับ เศียรพระกลมนะครับ สวยงามมากองค์นี้ องค์นี้เหมือนมีบารมีเลย เหมือนมีแสงออกมาจากในตัวครับ ฐานองค์พระมีความชัดเจน มีความเก่า มีคราบไคลของมวลสารนะครับ ด้านข้างก็อัดแน่นด้วยสมดุลมวลสารทั้งนั้นนะครับ ข้างหลังเป็นคราบไคลแบบนี้นะครับ คราบไคลตามธรรมชาตินะครับ สวยจริงนะครับองค์นี้นะครับ รายการนี้รายการที่ 13 นะครับ รายการที่ 13 เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ถ้าสนใจองค์นี้แคปได้เลยนะครับ ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ 200 บาททุกองค์นะครับ 200 บาททุกองค์มีบริการส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีด้วย เก็บเงินปลายทางด้วย สมเด็จสีดำครับนะครับ ที่หน้าอกองค์พระมีมวลสารฝังอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ นี่นะครับ หน้ากลมนะครับ เกศชนซุ้มนะครับ ซุ้มสวยงามนะ อันนี้คราบไคลตามธรรมชาติเลยนะครับ คราบไคลเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ข้างหลังมีตาประทับ แบบนี้นะครับ องค์พระมีความแข็งแรงนะครับองค์พระตัวเนื้อพระมีความแข็งแรงนะครับมีความแกร่งนะครับ แข็งแรง สวยๆแบบนี้เลยนะ สนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่เท่าไหร่อันนี้10 11 12 13 14 15นี่ใครชอบแนวนี้นะครับ พระสมเด็จ หาดูได้ยากนะแบบนี้นะ เนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆแห้งๆมวลสารเต็มองค์แบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ นะครับด้านหลังนี่มวลสารเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเป็นแผ่นทองเป็นเส้นๆนะครับเป็นแผ่นทองเส้นๆเต็มองค์พระนะครับองค์นี้ ใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ200 บาททุกองค์นะครับ200 บาททุกองค์มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง นะครับเก็บเงินปลายทางด้วย ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าจะได้รับของ ตรงปกนะครับตรงปกแน่นอนนะครับแคปองค์ไหนผมส่งองค์นั้นนะครับ องค์นั้นตรงปกแน่นอนนะครับ ต่อไปรายการที่16ครับผม นี่ องค์สี องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้สวยนะแห้งๆนะครับ แห้งๆซุ้มสวยงามนะครับ เนื้อพระมวลสารชัดเจนนะครับ นี่ ด้านหลังมีคราบไคลตามกาลเวลานะครับ พร้อมทั้งมวลสารที่ตกผลึกทางด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับองค์นี้ รายการนี้รายการที่16นะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสนใจองค์นี้แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่17 17นี่ นะครับครับไข่มวลสารนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมได้มาแบบนี้นะ ผมได้มาแบบนี้เลย นะครับไม่ได้ไปตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้างหลังคราบไข่เป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้าง มวลสาร นะครับ สนใจองค์นี้ปิดได้เลยนะครับองค์ที่18รายการที่19นะครับ นี่ ผมปิดท้ายด้วยองค์พระสีแดงของพระสมเด็จนะครับวันนี้ เนื้อพระเป็นอิฐแดงนะฮะ เป็นอิฐแดงมวลสารเต็มองค์ทั้งด้านหลัง ทั้งด้านหน้านะครับ หน้ากลมนะครับอกคุดนะครับ ฐานชัดเจนนะครับซุ้มสวยงามไม่แตกหักนะครับ มวลสารชัดเจน นะครับใครชอบแนวนี้ปิดได้เลยนะครับผม ใครชอบแนวนี้ปิดได้เลยนะครับ รายการที่18ผ่านไปครับ วันนี้ผมมีรายการเสริมมาสององค์ครับผม2องค์นะครับเป็นพระปิดตานะครับ พอดีได้มาเพิ่ม2องค์นะฮะ ก่อนหน้านี้นี่ ส่งให้ ลูกค้าหมดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ได้มาเพิ่มมาครับปิดตาสวยๆนะครับเมตตามหานิยมนะครับ เมตตามหานิยมนะ เนื้อพระไม่มีการชำรุดนะครับ การลงรักทองแบบนี้ครับ ด้านหลังก็ลงรักทองแบบนี้ครับ มีรอยกดปั๊มลงไปนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม ใครต้องการเมตตามหานิยม นะครับปิดได้เลยนะครับ200 บาทเช่นเดียวกันครับผม200 บาทเช่นเดียวกันนะครับ เก็บเงินปลายทางนะส่งฟรีด้วยนะครับ หามาได้แล้วหามาได้แล้วสวยๆแบบนี้200 บาทนะครับ พระปิดตาผมมี2องค์นะฮะวันนี้ผมมี2องค์ สวยๆแบบนี้ราคาแบบนี้ส่งฟรี บริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับไม่ควรพลาดนะ ไม่ควรพลาด นี่ครับ สวยๆ นี่ นี่ ครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้มีพระสวยๆมาให้ดูนะครับ ตามที่ผมได้ แบ่งปันให้เพื่อนดูแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ 0931123864 นะครับ ID Line ชินชา 17 นะครับ ทักมาได้นะ ผมตอบทุกข้อความนะครับ ตอบทุกข้อความนะครับ ต้องการชมภาพเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะส่งไปให้ ทุกท่านดูนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ของตรงปกแน่นอนนะครับ 200 บาท ทุกองค์ ส่งฟรีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับ วันนี้ผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ